ได้เลยครับ นี่คือรีวิว Harley Davidson Street Glide ความยาวประมาณ สองพัน คำในภาษาไทย โดยไม่มีหัวข้อไม่มีวงเล็บ และไม่มีการจัดรูปแบบพิเศษ Harley Davidson Street Glide เป็นรถมอเตอร์ไซค์แนวทัวริงที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางไกลและหลงใหล ในสไตล์อเมริกันครุยเซอร์รถรุ่นนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่น ทั้งในด้านดีไซน์เสียงเครื่องยนต์ และความสะดวกสบายในการขับขี่ระยะทางไกลโครงสร้างของตัวรถมีขนาดใหญ่ และดูแข็งแรงทันทีที่เห็นก็รู้ว่าเป็นฮาร์ลีย์อย่างไม่ต้อง สงสัยจุดเด่นของ Street Glide คือแฟริ่งหน้าทรงค้างคาว ซึ่งนอกจากจะช่วยตัดลมขณะขับขี่แล้ว ยังเสริมบุคลิก ให้รถดูเท่ และน่าเกรงขามยิ่งขึ้นกระเป๋าข้างแบบแข็งสองใบช่วยให้สามารถพกสัมภาระได้สะดวก ซึ่งเหมาะมากสำหรับการเดินทางระยะไกลในเมืองไทย เครื่องยนต์ M I L W A U K E E I G H T หนึ่งร้อยเจ็ด หรือ หนึ่งร้อยสิบสี่ แล้วแต่ปีที่ผลิต เป็นหัวใจหลักของรถรุ่นนี้ให้แรงบิดสูง ตั้งแต่รอบต่ำ ทำให้สามารถขับเคลื่อนได้อย่างนุ่มนวลและมั่นคงแม้ ในเส้นทางที่ลาดชัน หรือโค้งคดเคี้ยวเสียงเครื่องยนต์ของฮาร์ลีย์ก็ยังคงเอกลักษณ์ที่หนักแน่นและทุ้มต่ำ ซึ่งเป็นที่ชัก ชื่นชอบของคนรักมอเตอร์ไซค์ทั่วโลกรวมถึงในประเทศไทย ระบบกันสะเทือนของ Street Glide ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้สามารถรับแรงสะเทือนได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะในสภาพถนนที่ไม่เรียบของไทย โช้คหน้าแบบ telescopic และโช้คหลังแบบปรับได้ช่วยให้การขับขี่ราบรื่นไม่ว่าจะเจอทางหลุมบ่อหรือพื้นถนนแบบใดระบบเบรกก็จัดเต็มด้วยดิสเบรกหน้าและหลังพร้อม เอ บี เอส เพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์การหยุดรถหน้าจอ Infotainment Boom บี โอ เอ็กซ์ จี ที เอส เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น ที่หรูหราสำหรับรถมอเตอร์ไซค์มีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อ บลูทูธและ จี พี เอส มีลำโพงคุณภาพสูงติดตั้งมากับตัวรถ ช่วยให้ผู้ขับขี่เพลิดเพลินกับเสียงเพลง หรือการนำทางระหว่างทางเบาะนั่งของ Street Glide อยู่ในระดับต่ำ ทำให้ผู้ขับขี่สามารถวางเท้าได้อย่างมั่นใจแม้ตัวรถจะมีน้ำหนักมากเบาะผู้โดยสารก็ใหญ่ และนั่งสบายเหมาะสำหรับการเดินทางเป็นคู่หรือพาคนรู้ใจไปเที่ยวต่างจังหวัด ถังน้ำมันขนาดใหญ่จุได้มากกว่า ยี่สิบสอง ลิตรช่วยให้สามารถเดินทางไกลได้ โดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากในการท่องเที่ยวในเมืองไทย ที่มีระยะทางไกลระหว่างจังหวัดการเป็นเจ้าของ Street Glide ยังหมายถึงการเป็นส่วนหนึ่งของสังคม Harley Davidson ในประเทศไทย ซึ่งมีความเข้มแข็ง และเป็นมิตรมีกิจกรรมมากมายที่จัดขึ้นทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นการรวมตัวขี่รถไปทริปพิเศษ การจัดกิจกรรมการกุศล หรือการโชว์รถแต่งในงานแสดงต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้สร้างความภูมิใจให้กับผู้ขับขี่ Street Glide และทำให้การเป็นเจ้าของ รถรุ่นนี้มีความหมายมากกว่าการแค่มีมอเตอร์ไซค์ราคาแพง Harley Davidson Street Glide จึงไม่ใช่เพียงแค่พาหนะสำหรับเดินทางแต่มันคือสไตล์ชีวิต มันคือความอิสระ มันคือเสียงคำรามของความฝันที่ขับเคลื่อนไอ ปบนอถนนด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น และจิตวิญญาณที่ไม่หยุดนิ่งรถรุ่นนี้เป็นเหมือนเพื่อนร่วมทางที่พาคุณไปยังจุดหมาย ด้วยความมั่นคง และความภาคภูมิใจในทุกไมล์ของการเดินทางหากคุณต้องการฉบับเสียงหรือคลิปภาพสำหรับ YouTube หรือ TikTok แจ้งได้เลยครับ ยินดีจัดให้ทุกสไตล์ที่คุณต้องการ